วันก่อนได้มีโอกาสแวะไปต้นทางคาเฟ่ค่ะ ตอนขับรถผ่านแม่ทะโดยไม่ได้ตั้งใจนะ ก็จะเป็นเส้นลำปางแพร่นะคะ คาเฟ่เนี่ยหน้าร้านเนี่ยคือสะดุดตาด้วยความร่มรื่นเลย แล้วก็ตัดสินใจแวะพักรถหน่อยเนาะบรรยากาศในร้านนี่คือดีมากมีเครปเพียบเลยค่ะทุกคน แล้วก็เราก็สั่งเครื่องดื่มเอาไว้ให้สำหรับเด็กๆด้วย แล้วก็มีกาแฟด้วยนะ สั่งอเมริกาโน่มาหนึ่งแก้วค่ะ รสชาติเข้มข้นดีงามมาก แล้วก็มีลาเต้ร้อนด้วยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรก็คืออร่อยแล้วเนี่ย เราชอบร้านนี้มากนะ บรรยากาศเขาโล่งโปร่งสบาย แล้วก็อยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวให้ทานและก็ยังมีของเก่าให้เราชมด้วยนะ มีพิซซ่าด้วยค่ะทุกคน อันนี้เราสั่งมาให้เด็กๆกินนะคะ ก็จะเป็นชุดเซตพิซซ่ารวมของทอดอย่างคุ้มเลย โซนนี้จะเป็นโซนของเก่าให้เราเลือกดูนะคะ ก็จะมีของเก่าที่เด็กๆไม่รู้จักและไม่เคยเห็นเยอะเลยค่ะ เด็กๆก็จะถามว่าอันนั้นอะไรอันนี้อะไรเพราะเขาไม่เคยเห็นเนาะเราก็ได้อธิบายในเรื่องของของเก่าๆแล้วก็คุณค่าของเขาด้วย แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ถ้าพ่อแม่คนไหนมีลูกเอามาปล่อยพลังที่นี่ได้เลยนะ ต้นทางคาเฟ่อำเภอแม่ทะลำปาง